อยากปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาบ้านที่ไม่ใหญ่เกินไป นะมีฟอร์มสวย ไม่แผ่กิ่งก้านหรือใบร่วงมากควรจะปลูกต้นไม้อะไรดีครับ
บ้านอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมคะ
บ้านอยู่กรุงเทพป่ะครับพี่ อยู่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดอะไรคะ
อยู่ที่จังหวัดเลยภูเรือจังหวัดเลย
อื ม คือปลูกต้นไม้อะไรนี่ต้องรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะเพราะว่าต้องเลือกต้นไม้เนี่ยให้เหมาะกับถิ่นที่เราอยู่ค่ะนะคะถ้าเราเราอยู่ภูเรือเนี่ย เราก็ต้องเลือกต้นไม้ที่แบบว่าที่เจริญเติบโตและสวย ที่สวยที่ภูเรือค่ะนะคะต้นอะไรที่แบบว่าที่บ้าน สูงกี่ชั้นคะ
สูงกี่ชั้นครับพี่ บ้าน
ชั้นเดียวครับแต่
อ๋อชั้น
ชั้น
สูง
เดียว
เดียวชั้นเดียว
สูง
หลังแอร์ใต้ถุนสูงสองเมตร
หลังเดียวใต้ถุนสูง
ได้อ๋อค่ะแล้วอยากได้ไม้ผลหรือไม้ดอก
ได้ ทั้งไม้ผล
อ๋อ
อยากได้ทั้งสองอย่างเลยครับ
ใช่ไหมคะ
ไม้ผลก็ได้ไม้ดอกก็ได้
ไม้ประจำจังหวัดภูเรือคืออะไรคะ
ไม่ทราบเลยครับเพิ่งไปอยู่ที่
เพิ่งไปอยู่ที่ภูเรือจังหวัดเลย อ่า จังหวัดเลย
จริงๆไม้ประจำจังหวัดเนี่ยนะเป็นต้นไม้ที่น่าปลูก
อากาศดีด้วย
นะคะเพราะว่ามันจะเจริญเติบโตได้ดีที่สุดในจังหวัดนั้นเลยค่ะ แล้วก็จะออกดอกสวยงามที่สุดในจังหวัดนั้นถ้าเลือกต้นไม้ประจำจังหวัดเนี่ยดิฉันว่าไม่ไม่ค่อยผิดพลาดเท่าไหร่
ครับไม่ไม่แนะนำให้พี่เขาปลูกสวนสมุนไพรเหรอครับเผื่อพี่ผู้หญิงทำต้มยำกุ้ง
นะคะ
มีมีปลูกมากครับ
<laughs>
อ๋อปลูกอยู่แล้วใช่ไหมฮะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือขอให้ปลูกต้นไม้ประจำจังหวัด
ค่ะค่ะ ประจำจังหวัดดีกว่าค่ะถ้าไหนๆแบบเออ
จังหวัดเลยนะครับ
ครับ